สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมป่าผักกูดค่ะ นี่ค่ะผักกูดป่าผักกูดน้อยๆแต่ เป็นรายได้เข้าครอบครัวนี่ค่ะ ถ้าเราเก็บได้นะวันเว้นวันค่ะ คุณผู้ชมคะเก็บไปขาย ยอดดีมากๆเลยค่ะผักกูดชอบน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ชอบแดดค่ะ เรามุงแสลมให้เขา นี่ค่ะ มันดูแลหญ้าค่ะ อย่าให้มีหญ้า นี่พ่อบ้านก็เข้ามาเก็บ แกมีเวลาแกก็เก็บไปฝากบ้านพี่สาวขายค่ะนี่ค่ะ ยอดใหญ่ๆสวยๆคนนิยมกินมากเลยค่ะ เพราะว่า ไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ย ไม่ต้องได้ฉีดสารเคมีอะไร คนนิยมกินมาก แล้วก็รสชาติดีค่ะ นี่ค่ะ ยอดอวบยอดสวยมากๆ ถ้าเรามุงแสลมให้เขา แล้วก็นี่ค่ะ เป็นร่องน้ำ น้ำจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็ เราทำเป็นร่องไว้เนาะ น้ำก็จะเข้ามาตรงนี้ น้ำนี่จะเป็นน้ำ ผันมาจากน้ำ เหมืองค่ะ ที่นี่คลองไส้ไก่เรียกเหมืองนะคะ มาแล้วก็เราก็ปิดใส่ จะขังอยู่ในนี้ สปริงเกอร์เราก็มีค่ะ เป็นระบบอย่างนี้ค่ะ ห้อยอย่างนี้ไว้ข้างบน ถ้าแห้งแล้งจริงๆเราก็ปั๊มน้ำแล้วก็เปิดสปริงเกอร์ รดก็ได้แค่ความชุ่มชื้นค่ะ ความชุ่มชื้นเขาก็ไม่ได้เปียกมากเหมือนน้ำฝนหรือน้ำที่ว่า คลองไส้ไก่ผันเข้ามานะคะ นี่ค่ะ พอหล่อเลี้ยงไม่ให้เขาตายค่ะ แต่อันนี้ฝนตกดีแล้วก็น้ำคลองดี เขาก็เลยยอดงามอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ ถ้าแบบนี้ไปยำค่ะ ลวกยำใส่กุ้งใส่หมึกอร่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้นิดหน่อยหลังบ้านก็พอได้เก็บกินนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เขา ส่งขายทางออนไลน์ค่ะ คนที่เขาทำผักกูด พันธุ์ขายค่ะ เขาถอนขายต้นละ2 บาท 3 บาท เขาขายทางออนไลน์ค่ะ แต่บ้านสวนนี่ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ถอนขายค่ะ เก็บแต่ยอดขายค่ะ นี่ค่ะ พ่อบ้านเข้ามาเก็บแล้วก็มาเหยียบคนเดียว ก็จะเป็นรอยแบบนี้ค่ะ เหยียบเหยียบซ้ำไปซ้ำมาก็จะเป็นรอยแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นโคลนเนาะ เป็นโคลนเป็นน้ำ นี่ค่ะ พอแกเห็นยอดสวยๆเยอะๆแกก็เข้ามาเก็บ ครั้งนึงก็200ขึ้นไปค่ะ200 บาท 3แปลงนี่ถ้าเก็บหมดก็400 บาทค่ะ ต่อครั้ง เป็นผักเศรษฐกิจค่ะผักกูด ขายดีค่ะ เป็นที่นิยมของลูกค้ามาก สแลมนี่ก็เวลาลมมาก็ขาดหรืออะไรแล้วก็คอยปรับปรุงคอยดูแลเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ดูแลหญ้า หญ้าก็จะเป็นหญ้าขนๆ หญ้าก็แรงเหมือนกัน นี่ค่ะ เป็นรายได้ประจำครอบครัวประจำบ้านค่ะ ช่วงนี้ผักชะอมก็ออกแล้ว ผักชะอมก็เก็บไปขายเมื่อเช้านี้เก็บชะอมค่ะ มีชะอม มีหน่อไม้ มีผักกูด มีหน่อข่าค่ะ ที่ช่วงนี้ที่ได้ขายเป็นรายได้เข้าครอบครัว พอได้ซื้อกับข้าว พอมีได้จับจ่ายใช้สอยค่ะ ใช้สอยค่ะ ตกลาวตกไทยมั่งนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คันตรงนี้ก็เราก็ขึ้นไว้ก็ปลูกกล้วยค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้าโบราณ แล้วก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่ค่ะ กล้วยก็ตัดไปขายก็หวีละ15 บาท เป็นรายได้เพิ่มค่ะ เพิ่มในครอบครัวของเราค่ะ กล้วยน้ำว้านี่ดีมากๆ ปลูกทิ้งไว้ค่ะ ไม่ต้องได้ดูแลอะไรเลย ฝนฟ้าลมมาก็ไม่หักไม่โค่นเนาะ เพราะเขาต้นใหญ่ ถ้าเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่นี่เราต้องดูแลค่ะ ลมมานี่หักโค่นแน่นอน นี่ค่ะ พามาชมแปลงผักกูดค่ะ ต้นพันธุ์เขาอยู่ในโครงค่ะ เป็นผักกูดป่าธรรมชาติ บ้านสวนก็ไปถอนมาค่ะ ถอนมาใส่ถุงปุ๋ยมาแล้วก็มาปลูก ทีแรกก็ไม่ได้มุงแสลมก็ไม่ได้เก็บขายหรอกค่ะ เป็นปี2ปี เพราะว่าเราไม่ได้มุงแสลมเนาะ เขาก็แห้งตายมั่ง ต้นก็บางต้นก็เหลือมั่ง ทีนี้มามุงแสลมถึงได้เก็บขายค่ะ พอเราถอนมาปลูกที่คลองก็มีโครงการมาขุดลอกคลอง ที่คลองธรรมชาติที่อยู่ใกล้บ้านไม่มีแล้วค่ะไม่เหลือแล้วเพราะว่าเขาลอกคลองหมดแล้วถ้าจะมีก็อยู่นู่นค่ะเป็นป่าสงวนป่า น้ำตกอะไรแถวนู้นอันนู้นมีเยอะค่ะเพราะว่าเขา เป็นเขตห่วงห้ามนี่มีเยอะค่ะ นี่ค่ะ รากเขาเริ่มเดินดีแล้วแล้วก็ ต้นเขาเริ่มดีแล้วยอดก็จะเริ่มใหญ่เริ่มอวบขึ้นค่ะเหมือนป่าธรรมชาติค่ะถ้าเรามุงสแลมแล้วก็น้ำดีนี่เหมือนป่าธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้ชมเนาะผักกูดนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไวต่อสารเคมีมากนะคะ อย่างบ้านสวน ทำนาด้วย แล้วก็ปลูกผักกูดเนี่ยถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนี่ปลิวมานี่ยอดแดงแห้งหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะไปบอกเขาครับนาเนี่ย